เมื่อสาวม่ายลูกติดวัย 40 ต้น จับได้ว่าผัวเธอนอกใจ เลยหนีมาพักใจที่เมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กและได้เจอกับหนุ่มหน้ามนที่มาสมัครเป็นพี่เลี้ยง ความรักต่างวัยก็เริ่มก่อตัว สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Rebound เป็นอีกหนึ่งหนังโรแมนติกคอมเมดี้ที่ประทับใจใครหลายๆคนไม่เว้นแม้แต่ตัวผมด้วย และเรื่องราวความรักระหว่างหนุ่มวัยรุ่น กับแม่ม่ายลูกสองจะจบลงยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับคุณแม่ลูกสองอย่างแซนดี้ เธอเป็นแม่บ้าน full-time วันนี้ก็มาส่งลูกๆของเธอเซดี้และแฟง หลังจากส่งลูกๆเสร็จกิจวัตรของเธอก็คือตรงกลับบ้านทำอาหารเสร็จก็มาเปิดดูกล้องวงจรปิด แล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นว่าสามีตัวดีของเธอ แอบไปนอกใจเธอกับสาวข้างบ้านทำให้แซนดี้ตัดสินใจพาลูกๆของเธอย้ายเมืองหนีทันที เธอมุ่งตรงสู่เมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กเมืองที่เจริญสุดขีดแต่ก็มีพวกคนบ้าสุดขั้วอาศัยอยู่ร่วมกัน มาถึงวันแรกเธอก็ต้องอาศัยนอนที่โรงแรม จากนั้นเราก็จะได้พบกับอาเรม ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะอกหักจากสาวฝรั่งเศส และขอเวลาพ่อแม่มาพักใจที่เมืองใหญ่แห่งนี้เหมือนกัน ต่อมาเราก็จะเห็นว่าแซนดี้เธอไม่รอช้ารีบกลับไปสมัครหางานทำเธอไปสมัครเป็นเสมียนอยู่ในสำนักข่าวทั้งๆที่โปรไฟล์ของเธอนั้นก็หรูหราเกินกว่าตำแหน่ง แต่เธอก็ยอมทำหมดและขอให้มีงานทำไม่ต้องพึ่งเงินในผัวเก่า ส่วนอาเรมก็มาสมัครงานที่ศูนย์พิทักษ์สตรี หัวหน้าดูประวัติแล้วเป็นคนดีก็เลยรับเข้าทำงาน อีกอย่างอาเรมก็ยังทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟ โดยที่มีเพื่อนของเขานั้นเป็นเจ้าของ วันนั้นเองก็ดูเหมือนว่าแซนดี้จะพาลูกๆของเธอ มาหาอพาร์ตเมนต์ในย่านแห่งนี้ โดยที่ห้องด้านบนก็ดูเหมือนจะว่างอยู่ เพื่อนมันเห็นว่าแม่สาวใหญ่คนนี้แล้วมันแจ่มดี ก็เลยรับอาสาพาเธอไปดูห้อง วันต่อมาแซนดี้ก็ออกไปพบกับเพื่อนของเธอ เพื่อนเธอก็บอกว่าบ้านใหม่ก็มีแล้วงานใหม่ก็ได้แล้วทำไมไม่ลองหาหนุ่มใหม่มาแก้เหงาแก้คัน แซนดี้ก็บอกไม่เห็นต้องรีบเลยอีห่าอยากย่ายไม่ได้ขึ้นเร็วขนาดนั้น ตอนนั้นเองแซนดี้ก็เห็นอาเรม แล้วก็จำได้ว่าเขาเป็นหนุ่มบาริต้าที่อยู่ชั้นล่างอพาร์ตเมนต์ของเธอ เพื่อนเธอก็แซวว่าแหมพ่อหนุ่มคนนี้ก็หล่อดีทำไมไม่ลองเอามาเคี้ยวกรุบแซนดี้ก็บอกจะบ้าเลยเขาอายุน้อยกว่าฉันไป10 ปี วันต่อมาแซนดี้ก็ไปรับลูกๆของเธอที่โรงเรียน ระหว่างทางกลับบ้านก็บังเอิญได้เจอกับคนโรคจิต เธอก็เลยคิดที่จะไปเรียนศิลปะการป้องกันตัว เธอก็เลยไปที่ศูนย์พิทักษ์สตรี เป็นจังหวะเดียวกันกับที่อาเรมโดนเรียกตัวมาด่วนให้รับบทเป็นตัวโดน เขาใส่ชุดป้องกันเตรียมรับแรงกระทืบของเหล่าสาวๆ จากนั้นอาจารย์ก็สอนให้สาวๆรู้จักการป้องกันตัวในเมืองใหญ่แห่งนี้ ตอนนั้นเองอาจารย์ก็บอกว่ามีใครจะอาสาสมัครไหม ตอนนั้นแซนดี้ก็ยกมือ และออกไประบายอารมณ์โกรธที่มีต่ออีผัวเก่าของเธอที่แอบไปมีชู้ จัดใหญ่ใส่ไอ้หนุ่มอาเรมจนหน้ามืด แต่มันกลับทำให้อาเรมได้รู้ถึงปมที่มีในหัวใจของเธอ วันต่อมาแซนดี้ก็รู้สึกผิดก็เลยซื้อต้นไม้ไปขอโทษอาเรม แถมยังบอกเขาว่าถ้าไม่รังเกียจเธออยากจะเสนองานรับเลี้ยงเด็กให้กับเขา ให้มาช่วยดูแล ลูกๆของเธอ คืนต่อมาอาเรมก็เริ่มงานทันที เพราะว่าวันนี้แซนดี้มีนัดไปออกเดท เพื่อนตัวดีของเธอนั้นมันนัดหนุ่มคนหนึ่งให้ ฝากฝังเด็กๆเสร็จเธอก็ออกไปออกเดท หมอนี่ก็ดูดีและแถมเป็นหมอกระดูกซะด้วย แต่บรรยากาศกำลังดีเลยเดินอยู่ริมถนน แต่ตอนนั้นอีหูรูดอับปีก็เกิดไม่รักดี อีหมอปวดขี้รีบขอตัวไปขี้ในส้วมสาธารณะ แซนดี้ก็งงอะไรวะอยู่ดีๆหนีกูไปขี้ ขี้เสร็จไม่ว่าเดินออกมาเอามือมาลูบหน้ากูซะงั้น ทางด้านอาเรมก็ดูเหมือนจะเข้ากับเด็กๆได้อย่างดี ผิดกับแม่เธอที่ต้องเผชิญหนุ่มมือขี้กันต่อ มานั่งที่อีกร้านมันก็ขอตัวไปขี้อีกแล้ว ขี้เสร็จก็มาป้อนอาหารเข้าปากกูละกูจะอ้วก แซนดี้ก็ได้แต่ภาวนาเมื่อไหร่กูจะจบสักที และระหว่างกลับบ้านไอ้หมอคนนี้ก็อาสาไปส่งเธอ แต่ดูเหมือนมันจะเมาแถมหื่น ก็เลยบอกให้เธอบวบให้ทั้งๆที่ยังอยู่บนแท็กซี่ แซนดี้ทนไม่ไหวบอกจอดสักทีละกูจะลง เรียกว่าเดทแรกหลังจากที่เธอเป็นม่ายนะก็เรียกว่านรกส่งมาซ้ำเติม แซนดี้กลับมาถึงบ้านก็รีบถอดเสื้อผ้า อาเรมหันไปก็ตกใจแล้วผมยังอยู่ตรงนี้นะครับโดยความเมาเธอก็เริ่มพรั่งพรูเรื่องที่ค้างอยู่ในใจออกมา ว่าชีวิตของเธอนั้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไง เธอก็บอกว่าเธออยากจะจ้างอาเรมมาเลี้ยงดูเด็กต่อ อาเรมก็บอกว่าไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะช่วย เช้าวันต่อมาขณะที่อาเรมทำงานอยู่ในร้านกาแฟ เด็กๆก็วิ่งเข้ามาในร้านหน้าตาตื่น มาบอกว่าแม่ของพวกเขานั้นกำลังจะตาย อาเรมรีบวิ่งขึ้นไปดูก็ปรากฏว่าเธอนั้นเมาหลับ เขาไปปลุกเธอก็เห็นว่าเธอนั้นเมาค้างและตอนนี้ก็สายแล้ว เขาก็เลยรับอาสาที่จะไปส่งลูกๆของเธอที่โรงเรียน แซนดี้ก็รีบมาทำงานทั้งๆที่เธอยัง hangover ตอนนั้นหัวหน้าก็มาเรียกเขาไปพบนึกว่าเธอจะโดนไล่ออก แต่ที่ไหนได้ลอล่าหัวหน้าของเธอ เห็นว่าแซนดี้นั้นมีศักยภาพมากกว่าจะเป็นเสมียนธรรมดา ก็เลยให้เธอนั้นมาช่วยงาน หลังจากเลิกงานเธอก็ได้มากินข้าวกับลูกๆของเธอกับอาเรม และบอกข่าวดีว่าเธอกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นนักเขียนสคริปต์ข่าว อาเรมก็ชมแซนดี้ว่าเธอนั้นสวย อีกไม่นานเธอคงจะได้เป็นผู้ประกาศ แต่แซนดี้ก็ยังกังวลเพราะว่าเธอนั้นเลี้ยงลูก อาเรมก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแล้วผมจะช่วยดู ผมเข้าใจว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก เขาบอกว่าเขาเข้าใจความรู้สึกนี้ จากนั้นอาเรมก็เล่าเรื่องความอกหักของเขา ว่าเขาโดนสาวฝรั่งเศสหลอกให้รักกะจะหลอกแต่งงานกับเขาเพื่อเอากรีนการ์ด หลังจากแซนดี้ได้ฟังเธอก็คิดว่าอาเรมก็เจอมาหนักเหมือนกัน เธอก็เลยเสนองานพี่เลี้ยงเต็มเวลาให้กับอาเรม ต่อมาอาเรมก็ไปบอกพ่อแม่ของเขาว่าเขาจะทำงานเป็นพี่เลี้ยง พ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามึงเรียนจบตั้งสูง แต่อาเรมก็บอกว่าไม่ใช่ว่าเขาจะทำงานแบบนี้ตลอดไป เขาอยากอาศัยจังหวะนี้พักฟื้นหัวใจของตัวเอง หลังจากนั้นชีวิตของแซนดี้ก็ดูเหมือนจะมีเวลาว่างมากขึ้น เธอมีเวลาได้ไปโฟกัสกับงาน ได้ไปออกกำลังกายผ่อนคลายชีวิต ส่วนอาเรมนั้นก็ทุ่มเทอย่างหนักให้กับงานพี่เลี้ยง หาหนังสือมาอ่านเพิ่มพูนความรู้ในการเลี้ยงเด็ก โดยที่ระหว่างนั้นอาเรมก็ไล่สัมภาษณ์งานใหม่ๆของเขาไปด้วย หลายเดือนต่อมาเพื่อนของแซนดี้ก็มักจะนัดเดทหนุ่มๆที่ดูเข้าทีให้กับเธอ แต่ดูเหมือนว่าพวกผู้ชายที่อยู่ในวัยเดียวกับเธอนั้น จะไม่ขี้โม้ก็ดูเป็นพวกจะบ้ากาม ผิดกับพี่เลี้ยงเด็กของเธอที่ดูเป็นคนแสนดีแสนดี เพื่อนเธอก็เลยแซวนี่มึงอยากจะกินหนุ่มกระดูกอ่อนแล้วใช่ไหม ทางด้านอาเรมเมื่อมีเวลาว่าง เพื่อนของเขาก็มักจะนัดสาวๆให้มาเจอ แต่ดูเหมือนอาเรมก็จะไม่สนใจสาวไวไฟพวกนี้ คืนวันต่อมาแซนดี้นั้นมีงานหนักต้องกลับดึก แต่พอกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าอาเรมนั้นทำข้าวไว้ให้เธอ ตอนนั้นแซนดี้ได้ตั๋วดูมวยมา2ใบ เธอก็เลยมอบให้อาเรม อาเรมไม่รอช้าบอกว่าถ้าคุณว่าง อยากจะออกไปดูมวยด้วยกันไหม สุดสัปดาห์นั้นทั้งคู่ก็เลยได้ไปดูมวยด้วยกัน และระหว่างที่ดูมวยอยู่นั้น อาเรมก็ได้เจอกับคนจากบริษัทที่เขาไปสมัครงานทำให้แซนดี้ได้รู้ว่าเขาตอบปฏิเสธงานประจำจากบริษัทใหญ่ เพราะว่าอยากจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กให้กับเธอ คืนนั้นทั้งคู่นั้นสนุกกันเป็นอย่างมาก อาเรมก็ถึงกับเมาแซนดี้ก็พาเขากลับมาที่บ้าน จังหวะกำลังดีจะเข้าด้ายเข้าเข็มอยู่แล้วเชียว อีผัวเก่าตัวดีที่พาลูกๆออกไปเที่ยวก็ดันกลับมาที่บ้านซะก่อน มาถึงก็ออกอาการหึงหวงว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใคร แซนดี้ก็ด่าอีผัวเก่าว่ามึงไม่มีสิทธิ์มาหึง อีกอย่างละเขาก็เป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก ตอนนั้นอีแฟงผัวเก่าก็พยายามง้อเธอ จนเธอนั้นเริ่มอึดอัดอาเรมก็ออกมาช่วย แซนดี้ก็ระเบิดความโกรธด่ามันออกไปเป็นชุด ด่าซะจนอีผัวเก่าคงไม่กล้ากลับมาเจอหน้าเธออีก หลังจากที่ได้ระเบิดความแค้นในใจ แซนดี้ก็หันมาบอกอาเรมว่าพรุ่งนี้มารับฉันไปเดทด้วย สุดสัปดาห์นั้นทั้งคู่ก็ได้พากันไปดูละครเวที แล้วก็ได้มาปาร์ตี้ต่อกับแก๊งเพื่อนของอาเรม แต่ระหว่างที่อยู่ในผับดูเหมือนอาเรมจะได้ไปเจอกับแฟนเก่าของเขา ที่ดูเหมือนจะกลับมาง้อขอเขาคืนดี แต่อาเรมก็บอกว่าไม่เป็นไรละขอบใจมึงมาก เขาก็ขอตัวกลับไปสนุกต่อกับแซนดี้ หนังตัดมาแซนดี้กลับมาถึงบ้านด้วยความเมามาย โดยที่วันนี้เธอฝากเด็กๆไว้กับเพื่อนของเธอ เพื่อนเธอก็แซวนึกว่าวันนี้จะไม่กลับแล้วจะไปนอนกับไอ้หนุ่มกระดูกอ่อน แซนดี้ก็บอกพูดอะไรบ้าๆแล้วกลับบ้านไปได้แล้ว เธอก็รีบไล่เพื่อนกลับโดยที่เราก็จะเห็นว่า เธอนั้นให้ไอ้หนุ่มอาเรมนั้นมันแอบรออยู่หน้าห้อง พอเพื่อนเธอไปละอาเรมเข้ามาแซนดี้ก็พุ่งใส่ด้วยความหิวโหยทั้งคู่รีบถอดเสื้อผ้าคุกวงในกำลังจะตีเข่า แต่ตอนนั้นไอ้หนุ่มแฟรงก์ก็ดันมาตื่น หลังจากนั้นเด็กๆก็ดูเหมือนว่าจะรู้แล้ว ว่าไอ้หนุ่มพี่เลี้ยงคนนี้กำลังเดทกับแม่ของพวกเขา ต่อมาอาเรมก็พาแซนดี้และลูกๆของเธอไปที่บ้านของพ่อแม่ และดูเหมือนว่าพ่อแม่ของเขาก็พอจะมองออก หลังจากกลับมาจากบ้านของพ่อแม่เขา อาเรมก็พาเด็กๆเข้านอน และดูเหมือนคืนนั้นแซนดี้ก็จะชวนให้อาเรมนอนที่นี่ ไม่บอกก็คงรู้ว่าทั้งคู่ก็ขยี้กันเรียบร้อย2 เดือนต่อมาทั้งคู่ก็เปิดตัวคบกันอย่างหวานชื่น แซนดี้ก็พาอาเรมไปเจอกับเพื่อนๆของเธอที่ทำงาน ถึงแม้ว่าเขาจะเด็กกว่าแต่ดูเหมือนว่าเขาก็จะมีเสน่ห์เป็นที่รักของเพื่อนๆเธอเหมือนกัน หลังจากจบดินเนอร์คืนนั้น ทุกอย่างตอนนี้สำหรับแซนดี้ก็ดูเหมือนจะ perfect ไปหมด แต่เธอก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังกังวลใจ ว่าสาววัยใกล้ 40 แบบเธอนั้น จะเหมาะสมกับไอ้หนุ่มวัย 20 ต้นแบบเขาหรือเปล่า แต่อาเรมก็บอกว่าเขารักทุกอย่างที่เป็นตัวเธอ หลายอาทิตย์ต่อมาขณะที่แซนดี้ไปทำงานเธอก็รู้สึกเวียนหัว ไปเปิดปฏิทินดูก็พบว่าประจำเดือนเธอนั้นขาด คืนนั้นเธอกลับมาที่บ้านและบอกกับอาเรมว่าเธอท้อง ตอนแรกนึกว่าอาเรมจะตกใจแต่เขากลับดีใจมาก ที่จะได้มีลูกและสร้างครอบครัวกับเธอ วันต่อมาทั้งคู่ก็พากันไปตรวจที่คลินิกเพื่อความมั่นใจ แต่แล้วหมอกลับได้บอกข่าวร้าย ว่าการท้องครั้งนี้ของเธอนั้นเป็นการท้องนอกมดลูกทำให้แซนดี้นั้นต้องเอาเด็กออกด้วยความเสียใจจากการสูญเสียลูกไป ทำให้เธอบอกกับอาเรมว่าคนอย่างฉันนั้นไม่เหมาะกับเธอหรอกเธอนั้นมีอนาคตแถมยังเด็กอาเรมก็บอกกับเธอว่าถึงเขายังเด็กแต่เขาก็อยากจะสร้างครอบครัวกับเธอแต่ด้วยความเสียใจแซนดี้จึงตัดสินใจบอกเลิกกับเขาเธออยากจะเก็บช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นแค่ความทรงจำดีๆหลังจากนั้นอาเรมก็มาบอกลาเด็กๆว่าต่อจากนี้เขาจะไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเธอแล้วหลังจากนั้นชีวิตของทั้งคู่ก็ดำเนินต่อไปอาเรมกลับไปทำงานบริษัทใหญ่ที่เขาเคยปฏิเสธเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งและตัดสินใจเดินทางเที่ยวรอบโลกส่วนแซนดี้ก็เริ่มได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นนักข่าวเด็กๆก็เริ่มโตขึ้นทุกวันระหว่างนั้นทั้งคู่ก็พยายามออกเดทแต่ดูเหมือนจะยังไม่เจอคนถูกใจเหมือนว่าพวกเขายังไม่ลืมรักครั้งเก่าตอนนี้อาเรมไปเป็นครูอาสาอยู่ที่แอฟริกาจนสุดท้ายเวลา5ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้แซนดี้ได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นผู้ประกาศข่าวส่วนอาเรมนั้นกลับมาที่นิวยอร์กทำงานอยู่ในพิพิธภัณฑ์คอยเล่าเรื่องการเดินทางของเขาให้เด็กๆฟังวันนั้นขณะที่แซนดี้ออกไปฉลองกับลูกๆและเพื่อนของเธอในระหว่างที่เธอขอตัวไปห้องน้ำเธอก็บังเอิญได้เจอกับอาเรมทั้งคู่ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแซนดี้ก็บอกข่าวดีว่าตอนนี้เธอได้เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วอาเรมก็บอกว่าตลอดเวลา5ปีที่ผ่านมาเขาออกเดินทางไปเที่ยวรอบโลกและเฝ้าคอยดูเธอผ่านหน้าจอทีวีมาโดยตลอดแถมตอนนี้อาเรมยังได้รับอุปการะเด็กชาวอินเดียและบอกว่าตอนนี้เขาเป็นพ่อคนแล้วแซนดี้ก็แอบถามแล้วแม่เด็กละหาได้หรือยังอาเรมก็บอกว่ายังละเขายังไม่เจอคนถูกใจและหัวใจของแซนดี้ก็ดูเหมือนว่ายังว่างเหมือนกันแซนดี้ก็เลยชวนอาเรมมานั่งร่วมโต๊ะพ่อแม่ของเขาก็ได้เจอกับแซนดี้อีกครั้งเด็กๆได้เจอกับอาเรมก็ดีใจที่ได้เจอกับพี่เลี้ยงของเขาที่ดูเหมือนตอนนี้เด็กๆจะโตเป็นสาวเป็นหนุ่มกันแล้วครอบครัวของพวกเขาก็ได้มานั่งร่วมกันและดูเหมือนหลังจากที่แยกย้ายกันไปเติบโตมาตลอด5ปีมือของแซนดี้และอาเรมก็จะได้กลับมากุมมือกันอีกครั้งและหลังจากนี้พวกเขาก็คงสร้างครอบครัวที่มีความสุขร่วมกันตลอดไปและหนังเรื่อง The Rebound ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังโรแมนติกคอมเมดี้ความรักต่างวัยในช่วงวัยเด็กอายุห่างกัน 4-5 ปีก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แต่พอช่วงชีวิตได้ดำเนินผ่านช่วงวัยรุ่นจนเข้าสู่วัย 30-40 เรื่องอายุของคนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลขอย่าว่าแต่ 4-5 ปีเลยห่างเป็น10 ปีตอนนี้กูก็ไม่เลือกขอแค่มีคนเข้ามาให้ชื่นชุ่นหัวใจตอนนี้ก็เป็นบุญหัวมากแล้วสำหรับเพื่อนๆเด็กยุค 90 ที่ยังโสดอยู่ผมก็ขอเป็นกำลังใจความเหงานั้นทำร้ายคุณได้มากกว่าบุหรี่และขอฝากเอาไว้แค่นี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Rebound ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2009 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.3 คะแนนสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าขอผลบุญให้เจอกับคู่ของคุณไวๆแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแน่แกเด็กกันตาตามีหาไม่แต่ไม่แก่แก่ อารมณ์ในหัง ปูมีสันโตมีโหสารเก่ากันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรหาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา